ສຸກສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้า ยินดีต้อนรับเด้อเบิดสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ยามเช้ามื้อนี้เนาะ ยามเช้ามื้อนี้ก็สบายดีเช่นเก่าเช่นเคย ตอนเช้าๆ ช่วงเช้าๆ ตื่นมากะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปกติ ก่อนจะนำเสนอเรื่องกะเนาะ เรื่องกะบ่แม่นเรื่องหยังดอกพี่น้องเนาะ เรื่องคำคอมเมนต์ ขออภัยหลายๆ ขอโทษหลายๆ เนาะ นำ FC ทุกท่านทุกคน สำหรับที่คนเข้าใจก็คงบ่ต้องเว้าหลาย แต่สำหรับคนที่บ่เข้าใจ ที่เข้าใจผิด ป้าเม้าก็คงได้เว้าเพิ่มเติมเนาะ เพิ่มเติม คนที่เว้าผิดก็คือคนบ่เข้าใจ คนที่เฮ็ดแนวผิดๆ ก็คือคนที่บ่ฮู้ผิดฮู้ถูกหั้นแหละเนาะ หรือว่าคนมักไปในทางที่ผิดๆ ก็อาจสิเป็นไปได้เนาะ บัดนี้ป้าเม้าสิมาเว้าเรื่องคำคอมเมนต์เนาะ คำคอมเมนต์ในที่ป้าเม้าเห็นเมื่อวานนี้ คำคอมเมนต์มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว กะคันสิบ่เว้าบ่ ป้าเม้าก็อยากเว้า เพราะว่าสิได้เข้าใจในคลิปใด ในคลิปที่ว่าถ่ายในมื้อนั้นเป็นงานมงคล งานผูกแขนของหลานเนาะ ของหลานสาว หลานสาวจันคิด ก็คือหลานสาวป้าเม้านี่แหละเนาะ ก็นับถือกันก็เอิ้นว่าหลานสาว งานมงคลผูกแขนสาวลาวเนาะ แล้วก็บ่าวไทย แล้วก็มีคำคอมเมนต์มาว่า อีผู้พากย์อยู่นั่น ส่อหล่อ มักแดกของ มักหลายแดกของฟรีว่าซั่น อีผู้พากย์อยู่นั่นน่ะเนาะ อีพากย์อยู่นั่นเพิ่นว่า ส่อหล่อมักหลายแดกของฟรีเพิ่นว่า อันนี้มาทำมาฟังให้เข้าใจเนาะ เพิ่มเติมสิบ่ได้ คนที่เคยเว้าน่ะสิบ่เว้าแต่ป้าเม้าดอก ก็สิไปเที่ยวว่าคนอื่นอีก เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าใจผิดๆ เนาะ อันนี้ประเพณีบ้านเฮาระหว่างงานเนาะ งานมงคลนี่นะ ถ้าว่าเจ้าภาพบ่บอกแล้วก็สิบ่มีหน้าได้ไปร่วม แล้วก็บ่มีว่าไผสิไปสะเลาะกินของฟรีอยู่ในงาน เพราะว่างานมงคลนี่ก่อนจะกินเฮาก็ต้องทำให้เป็นมงคลก่อน คือจั่งใด ผูกข้อต่อแขน ผูกแขนเฮาบ่ได้ผูกซื่อๆเนาะ เฮาก็เอาเงินผูก ก็คือค้ำคูณแล้ว เฮาเสียเงินแล้วเนาะ จกเงินออกแต่ถุงแล้ว ค้ำคูณลูกหลานแล้ว เฮาจึงได้กินเนาะ เบิดทุกคนก็เป็นคือกัน ก็เฮ็ดปฏิบัติคือกันเนาะ บ่แม่นว่าสิไปกินฟรีได้ บ่แม่น เจ้าจะเข้าใจผิด ว่างานมงคลแล้วเฮาสิได้ไปกินฟรี บ่มีเนาะ สำหรับบ้านเฮา ก็ต้องจกถุงซะก่อน จกเงินออกแต่กระเป๋าซะก่อน ค้ำคูณเด้อลูกหลาน เจ้าอาจสิบ่เห็นข่อยตอนข่อยผูกแขนให้หลานเนาะ ข่อยผูกแขนให้หลานแล้วก็ค้ำคูณ เสร็จเรียบร้อยจั่งได้มากินข้าว เจ้าอาจสิบ่เห็น ข่อยบ่ได้เก็บภาพไว้ แล้วก็ข่อยนำ แล้วก็รวมทั้งคนที่ไปร่วมในงาน บ่มีไผไปแดกของฟรีดอกเนาะ ล้วนแล้วตั้งแต่เฮาทำพิธีให้เป็นมงคลก่อน จกเงินควักเงินออกแต่กระเป๋าซะก่อน ค้ำคูณซะก่อน จั่งกินได้เนาะ อันนี้คือข่อยเว้าให้ FC ผู้เข้าใจผิดๆ ให้ได้เข้าใจเพิ่มเติมเนาะ ว่าประเพณีบ้านเฮาเป็นจั่งใด งานมงคล เจ้าภาพเพิ่นมาบอก จั่งได้ไป แล้วก็คนที่ว่านับถือกันเนาะ หรือว่าเคารพกัน มีผู้ใหญ่ มีพ่อบ้านเนาะ มื้อน่ะ มันก็บ่ได้มีไผสิไปแดกของฟรีมากหลายคือเจ้าว่าเด้เนาะ บ่มีเนาะ อันนี้อย่าได้มาเม้นคำผิดๆ ให้คนที่ปึกหนาคือเจ้านะ เข้าใจผิดไปนำ FC ทุกท่านทุกคน ส่วนหลายเพิ่นมีแต่สติปัญญาเนาะ เบิ่งเนื้อหา เบิ่งเรื่องเพิ่นก็เข้าใจโลด บ่แม่นสิคือเจ้าเนาะ เจ้านะเข้าใจผิด ข่อยจึงได้เว้าเพิ่มเติมว่า อย่าได้มาเข้าใจผิดว่า ไปแดกฟรี มักหลายว่าซั่น มันบ่แม่นเนาะ เวลาจัดงานขึ้นมานี่มันต้องเกื้อกูลกันไปมา มันถึงเป็นไปได้เนาะ ถึงเป็นไปได้เด้อ ประเพณีบ้านเฮา เพราะว่าถ้าเป็นฟรีนั่น คืองาน คือแบบโรงทานบ่ จัดโรงทานขึ้นมานี่ แจกนั่นคือของฟรีอันนั้นค่ะ มันต่างกันเนาะเจ้าแยกแยะบ่ออกบ่เนาะว่า งานนี่เขางานอีหยังและงานแบบใด อันนี้คือเพิ่มเติมเนาะขอโทษขออภัยหลายๆ FC ข่อยเนาะผู้หวังดีกับข่อยก็ขอขอบคุณหลายๆเพิ่นก็บ่อยากให้ป้าเม้า มาเว้าเรื่องนี้ดอกเนาะอยากให้ผ่านๆแต่ป้าเม้าก็บ่อยากผ่านเนาะเพราะว่า อยากเว้าให้สติ ให้ข้อคิด ว่าอย่าได้เข้าใจผิดว่างานแบบนี้นะ ข่อยเองหรือว่าทุกคนสิไปแดกของฟรีมันบ่แม่นเนาะ มีแต่คนมีเกียรติทั้งนั้นที่ว่าถืออัน เว้าไปค่ะมีแต่ผู้ใหญ่ที่เขาเจ้าเคารพ แล้วก็เอื้อยน้องที่ว่านับถือกันเขาจึงบอกไปร่วมในงาน แล้วก็ทุกคนที่ไปงานเขาก็มีเกียรติ เขาก็ค้ำคูณลูกหลานเบิดสุขุสุคน ผูกแขนค้ำคูณแล้วก็ร่วมทั้งข่อยนำข่อยก็ค้ำคูณคือกัน แต่ว่าข่อยบ่ได้เก็บภาพ บ่เก็บภาพ เพราะว่าข่อยไปคนเดียวข่อยบ่ได้มีตากล้องสิไปถ่ายไว้ว่าข่อยผูกแขนลูกหลานเท่าใดค้ำคูณเท่าใด ข่อยบอกเจ้าก็ได้เนาะข่อยผูกแขนหลาน100,000 กีบ 100,000 กีบบ้านเฮาถือว่ามันหลายแล้วเพราะว่าเงินคำมันหายากเนาะ 100,000 กีบคันข่อยกินคาบเดียวอันนี้ข่อยยกตัวอย่างให้ FC ผู้บ่เข้าใจ FC ที่มาเม่นให้ข่อยนะ ก็สิบ่แม่น FC หวังดีกับเฮาดอกเนาะ ข่อยกินในคาบนั่นน่ะในมื้อนั่นน่ะข่อยบ่ได้เบิดฮอดแสนคันข่อยซื้อกินเนาะ 30,000 กีบข่อยก็อิ่มแล้วเนาะหรือว่าข้าวผัดจานหนึ่งก็ 35,000 กีบเท่านั้นเนาะ 35,000 กีบก็สามารถอิ่มท้องได้แล้วเนาะ คันแม่นซื้อหั้นนะ อันนี้ก็เฮาก็ค้ำคูณอันนี้นะเว้า ให้คนที่ว่าเข้าใจผิดๆให้เพิ่นเข้าใจเนาะ เป็นแบบนั้นเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อนำ FC ทุกท่านทุกคน อันนี้ก็ป้าเม้าบ่ได้ซีเรียส บ่ได้ซีเรียสดอกแต่ว่าคิดนำเพิ่นว่าเพิ่นคือมาเข้าใจผิดๆเนาะทั้งที่งานนี่มันเป็นงานมงคลแล้วก็เป็นงานดีแล้วก็ทุกคนที่มาร่วมนี่ก็เป็นคนที่ว่าเจ้าภาพเพิ่นเคารพนับถือเพิ่นจังบอกมา อันนี้คือให้เข้าใจเนาะประเพณีบ้านเฮา แบบนั้นนะเนาะ แล้วก็ ข้อยก็สิบ่เว้ายาวไปอีกกว่านี้สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะและมีต่ออีก มีประโยคหนึ่งอีกเนาะข้อยสิได้เว้าอีก แล้วก็สิชี้แจงสิอธิบายให้เพิ่นเข้าใจ ท้ายคลิปนี้ก็สิขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านทุกคนเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขเบิดสุขุสุขคน การงานก็ขอให้ราบรื่นค้าขายง่ายมือก็ขอให้ ลื่นไหลเนาะซื้อได้ขายมานกำไรงอกงาม ไพบูลย์เนาะ สุขสมหวังทุกประการเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดีขอบพระคุณหลายๆ ทั้ง FC ผู้ใหม่ผู้เก่าติดตามตลอดมาเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ว่าใจดีเนาะให้การสนับสนุน อันมาตลอด อุดหนุนสนับสนุนเนาะทีมงานเฮาเบิดสุขุสุขคนเอื้อน้องพี่น้องปองปายเฮาเบิดสุขุสุขคนที่เพิ่นซอยมาเนาะแล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านผู้ติดตามเขาเบิ่งเขาชม เบิดสุขุสุขคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อสบายดีสบายดี